ไปอู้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 โอเคทุกคนก็หลังจากที่เราผ่านศึกมันอย่างหนักหน่วงเนาะเราก็จะได้เวลาเปิดกาชากันแล้ว เพราะว่าเล่นมาก็จะได้ลูกแก้วเพิ่มอีก เอามาเพิ่มความเค็ม เอาละทุกคน Ladies and gentlemen, welcome to my store <laughs> เราก็ตอนนี้เรามี สิบแปด ลูกเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดลูกนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาใช้หลอดไฟเปิดลูกเก่า หรือว่าใช้เปิดหลอดหลอดไฟเปิดลูกใหม่ดี แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องลบความเกลือด้วยการเปิดพวกกาชาเก่าๆก่อน เดี๋ยวเราจะมาเปิดกาชาตั้งแต่แบบอันแรกๆกันก่อนเนาะ อย่างเช่นอันเนี้ย เนี่ยมีหนึ่งอันเนี้ย เอ่อ accessory ที่เราจะเอาเนี่ย ก็คือ อูฉางแล้วกัน อูฉางแล้วกัน อ่ะ เราสามี skill อูฉาง มีอุยโตอูฉางที พูดเหมือนจะได้ <laughs> ไป ขจัดความเกลือไปก่อนขจัดความเกลือไปก่อน อ่า ตอนนี้เรามีเกลืออยู่ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบแปด นะ ไป ค่อยๆขยับกันไป อ่า อืม อุ้ย มัน มัน มันมาหน้านี้ให้เราเลยเว้ย ต่อไป อันนี้ได้อะไรเอ่ย โอ้ นี่อยากได้ของไวโอลินแฮะ ไป อู้ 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 อู้ได้ยังอู้ได้ยัง โอ้ โอ้ my god อยากได้ของไวโอลินได้ไวโอลิน โอ้ my god เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ ได้ไงเนี่ย ปกติอยากได้ของอะไรไม่เคยได้เลยนะ ทำไมครั้งนี้ได้วะ โอ้ my god ว้าว เฮ้ย วันนี้มันมาว่ะ ทุกคน วันนี้มันมาว่ะ เฮ้ย มีลางแล้ว มีลางดีแล้ว มีลางดีแล้ว จัดไป อุ้ย ในแบบอันละสองร้อย สองร้อย สองร้อยอ่ะ แบบ สุดยอด ได้นี่มาพี่ชอบมากเลย มันแลก มันแลกเกลือได้เยอะดี โอเค บอกแล้ว ชิวๆไปก่อน ชิวๆไปก่อน อันนี้อะไรเนี่ย ไซคอป คือเหลือของใครเอ่ย อ๋อ คิริคิริเหรอ ได้อยู่นะ พี่ไม่ได้มองของโจเซฟเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย อีกแล้ว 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 ว้าว ของคิริคิริ เฮ้ย เฮ้ย อยากได้อะไรก็ได้อันนั้นเหรอ เฮ้ย บ้าบอ บ้าบอ อะไรเนี่ย เฮ้ย วันนี้มาว่ะ วันนี้มาว่ะ my god เฮ้ย อยากได้อะไรก็ได้ โอ้ my god <coughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อันนี้ชิวๆก่อนชิวๆก่อนขจัดความเกลือไป เฮ้ยบ้าบอที่สุดเปิดได้สองอันนี้คือแบบ โอ้ complete เลยชีวิตนี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะของใครบ้างอ่ะ อ๋อของแอนดูเหรอ กาลาเทีย ใครเอ่ยเกชาอู้อยากได้หมดเลยใครก็ได้มีหมดทุกตัว อ่า น่าจะน้อยไปน่าจะมีอยู่น้อยไป อู้สองร้อยเกลือเลยเนี่ย ไป อุ้ยถ้าได้อันถ้ามีอันเดียวแล้วได้ขึ้นมานี่แบบ <laughs> กรีดบ้านแตก โอเคหมดยัง แล้วก็ ก็อันนี้เอ้ามันไม่ให้กูเปิดอะจะเปิดเนี่ยเออ โอ้นี่พี่คือแบบ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไม่ไม่มีอะไรอยากได้เลยจริงๆแต่แม่งได้แต่แม่งได้ Oh my god <laughs> ได้น้องบอดด้วย Oh my god โอ้อะไรเนี่ยพี่ได้สามชิ้นแล้วทุกคนพี่ได้สามชิ้นแล้ว Oh my god โอ้ยต้อง อ่ะสักหน่อยสักหน่อย skin มา skin มา อ๋อขอพักหายใจหายคอแป๊บ เฮ้ย บ้าบอที่สุดเป็นไปได้ไงวะเนี่ย เป็นไปได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยนี่มัน เฮ้ยวันนี้มันมาว่ะวันนี้มันมาว่ะเอาจริงพี่ว่าพี่ว่าดันกันนี่คือไม่รอดแล้วพี่พี่ได้ชัวร์พี่ได้ชัวร์บอกเลย โอ้แล้วได้น้องบอดมาในสิบโลแรกด้วยนะ หมดยังหมดยัง อ่าหมดแล้วของจริงของจริงอันนี้ของจริง จับตาดูจับตาดูของจริง <laughs> สติกเกอร์นี่บานเลยแหม อ๋อโอ้ยดันกันไม่ได้อ๋อจริงๆจะไปเอาอันอื่นให้มันได้เกลือนะแต่อันอื่นมันได้ทองกันมาหมดแล้วมันก็คงแบบไอ้หมอนี่มันได้เยอะแล้ววันเนี้ย <laughs> พอ ไม่ต้องเอา พี่ใช้หลอดไฟกับอันไหนดีอะ จริงๆอันนี้อยากได้แค่น้องหมีอะแต่ถ้าพี่ใช้หลอดไฟกับอันนี้แล้วแม่งออกไอ้สองคนนี้มาคือคือมันจะเฟลมาก แต่ถ้าพี่ใช้หลอดไฟกับอันเนี้ยแล้วมันออกใครก็ได้คือมันได้หมด โอเคมา เดี๋ยวเราพี่สรุปเลยแล้วกันเอาอันนี้อันที่สองแล้วกันเพราะว่า อันแรกมันน่าจะยากไป ได้ได้หมีตัวเดียวไม่คุ้มอันนี้คือแบบได้ใครก็ได้อันนี้คือได้หมดถ้าสดชื่น น่าจะเปิดได้ประมาณยี่สิบลูกพอดี จัดไป เกลือนี่บอลเชียว อีกครั้งหนึ่ง <laughs> ได้อีกครั้งหนึ่งมา ไป จบสิ้นแล้ว โอ้ไม่นะ เก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดโอ้ยพี่เปิดอีกสามลูกพี่เปิดอีกสามลูกกูจะเอาให้ได้มา อย่างที่พี่บอกไว้ทุกคนว่า คนมันได้อะเปิดอันเดียวมันก็ได้ มันอาจจะเป็นลูกที่สอง ไม่ว่ากันไม่ว่ากันมาช้านิดหน่อยให้ลุ้นไงให้ลุ้น เอ่อ มันอาจจะเป็นลูกสุดท้ายไงคือแบบอ่าให้เราผิดหวังก่อนแล้วลูกสุดท้ายเนี่ยค่อยแบบเซอร์ไพรส์เราก็จะได้มาอย่าง น่าชื่นตาบานถูกไหม แม่งเอ้ย อย่างที่พี่บอกไว้ทุกคนว่า คนมันได้อะเปิดอันเดียวมันก็ได้ คนมันได้อะเปิดอันเดียวมันก็ได้